แต่ที่ผ่านมาชีวิต ก็เหมือนที่ดูในเคสนั่นแหละนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> แย่ที่สุด วิกฤต ทุกอย่างหมด ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ แล้วทุกอย่างก็มาพร้อมกัน ทั้งคนที่อยู่ข้างกาย ลูกเขย ลูกสาวก็จะฆ่าตัวตาย ไม่มีเวลาให้ตั้งตัวเลยอะค่ะ มาพร้อมกันหมดเลย ในชีวิตตอนนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แต่ก็ยังว่าโชคดีอยู่นะคะ ที่ว่าได้เจอกัลยาณมิตร พี่นิ่มกับคุณลีอะค่ะ พอดีเขาก็เป็นลูกค้าหมูปิ้งที่ผ่านทุกวัน มีวันหนึ่งเขาไปซื้อหมูปิ้งก็เลยบอกเขาว่า พี่ชีวิตหนูก็ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แย่มาก เขาก็ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มา ใกล้ชิดอะไรมาก แค่ซื้อหมูปิ้งแล้วเขาก็บอกว่า ให้ภาวนาสัมมาอะระหังเอาไว้นะคะ ให้นึกถึงหลวงปู่เอาไว้ ก็จำที่พี่เขาบอกอะค่ะ ก็ภาวนา ภาวนาไปเรื่อยๆ ภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทีนี้ พอเจอวิกฤตมากเข้าทุกวันเหมือนทุกอย่างมันจะมาบีบรัดตัวเองอะค่ะ จนมัน ไม่มีทางออกอะ มันสุดๆแล้วอะ ก็คือโชคดีที่ว่าพี่ดัชดาไปเยี่ยมที่บ้านค่ะ ตอนนั้นก็แบบ ทุลักทุเลแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย พี่ดัชดาก็เลยบอกว่าให้ภาวนาสัมมาอะระหังเอาไว้นะคะ ให้นึกถึงหลวงปู่เอาไว้ ก็นับตั้งแต่วันนั้นก็เช้ามา ตื่นเช้ามานั่งหลังพิงกำแพงเลยค่ะ ภาวนาสัมมาอะระหังกดลูกประคำนี่แหละค่ะ ภาวนาไปจนถึงเย็นน่ะ คือภาวนาให้ผ่านไปวันหนึ่ง ได้แต่คิดว่าวันนี้ผ่านไปแล้ววันหน้าชีวิตเราจะดีขึ้น ขอแค่นี้อะค่ะ คือขอที่พึ่งอย่างเดียวก็คือหลวงปู่กับคำภาวนาของหลวงปู่ที่จะเป็นทางชี้ทางแล้วก็หาทางออกให้ ก็ภาวนาไปก็อธิษฐานขอหลวงปู่ไปอะค่ะ ขอให้หลวงปู่ชี้ทางให้ลูกด้วยนะคะ ให้ลูกผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วย จะยังไงก็แล้วแต่จะช้าหรือจะเร็ว แต่ลูกก็จะขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอผ่านไปได้ประมาณ3อาทิตย์ ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ในใจเราอะค่ะ ที่มันแบบ กัดกุ้มทุกอย่างที่มัน <laughs> หาทางออกไม่ได้จริงๆ แล้วก็เริ่มโล่งเริ่มโปร่งเริ่มสบาย แล้วก็ พอวันที่สบายที่สุดก็คือเห็นเป็นดวงใสๆ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะ พอมาดูเคสหลวงปู่ถึงได้รู้ว่าที่เป็นไข่แดงๆที่อยู่ตรงกลางท้องเราน่ะคืออะไร ตอนนั้นไม่รู้ ได้แต่รู้ว่า เป็น แดงๆเหมือนไข่แดง แล้วก็มีแสงออกมาข้างๆ พอเห็นตรงนี้น่ะ ทุกอย่างมันมาลายหายไปเลย มันโล่งมันโปร่งมันสบายเลยค่ะ รู้เลยว่า แบบ ความทุกข์ที่มันมีอยู่มันมาลายหายไปจริงๆรู้เลยว่าเราจะทำยังไงไปกับชีวิตของเราจะพาลูกเราดำเนินชีวิตยังไงไปอะค่ะ ขึ้นมาในสมองเลยอะค่ะจะพาลูกเราทำยังไงเดินทางไปกันแบบไหน ค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราทุกข์มากแล้วใช่ไหมคะแต่พอเจอที่เราสบายแล้วก็จับตรงนี้เอาไว้ทุกวัน ก็จะจำเอาไว้ว่าอ๋อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราสบายอย่างนี้นะอันนี้คือบอกตัวเองเลยนะคะก็จะทำแบบนี้ตลอดมาเรื่อยมาเรื่อยๆทุกวันแทบจะทุกวินาทีก็ว่าได้นะคะก็ พอภาวนาไปเสร็จพอเห็นดวงกับเหมือนไข่แดงเสร็จแล้วอะค่ะตรงกลางอะ จะเป็นองค์พระที่ใสๆองค์ประมาณแค่นี้ค่ะ อยู่ตรงกลางท้อง ใสมากเลยอะค่ะใสเป็นแก้วเลย ก็ยิ่งสบายเข้าไปอีกอะค่ะ ก็ยิ่งนึกว่าอ๋อเรารู้ที่สบายแล้ว ก็จะจับนิมิตตรงนี้เอาไว้ให้อยู่กับตัวเองตลอดไปจะไม่ให้หายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องที่วัดก็ไม่ได้เคยเข้ามาในวัดเลยนะแต่คิดเองอะค่ะว่าเราเจอที่สบายแล้วเราจะไม่ทิ้งที่สบายตรงนี้ไปเพราะว่า ทุกข์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทุกข์ที่สาหัสมากที่เราไม่อยากไปเจอตรงนั้นอีกไงคะ แต่พอเจอที่สบายแล้วก็จะขอเก็บตรงนี้เอาไว้ให้ทุกวัน แม้แต่จะทำอะไรอยู่ก็จะนึกถึงองค์พระนึกถึงดวงที่เราเห็น ทุกทุกวันทุกๆเวลาในเมื่อองค์พระแนบกับตัวเราแล้วเราจะขยายองค์พระให้ใหญ่แค่ไหนก็ได้อะค่ะ ก็กลับไปบ้านก็จะนั่งสมาธิ เอาทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ทุกคนที่ลงพื้นที่ไปเห็น ไปเยี่ยมยิ้มที่บ้านเขาอะค่ะก็เอาทุกๆคนมาไว้ตรงกลางท้องก็ขยายองค์พระให้ใหญ่ขึ้นให้คุมทั้งโลกเลยอะค่ะอันนี้ทุกวันนะคะที่จะต้องทำ ก็แต่ละวันก็คือ ความสบายต้องมาก่อนนะคะ ให้เราสบายก่อน ให้เรานิ่งก่อน พอเราเจอสองอย่างนี้ไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนก็คิดว่ายากตอนแรกๆที่ภาวนาค่ะ ก็คิดว่าทำไมเราจะผ่านพ้นไปเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำจริงๆแล้วอ่ะไม่ยากเลยนะคะ พอวันหนึ่งที่ทุกคนได้เห็นแบบนี้ทุกคนจะย้อนหลังกลับไปว่ามันง่ายนิดเดียวเองนะคะ มันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดว่าอู้แต่ทำยังไงทำมากี่ปีแล้วไม่เห็นอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บางทีอาทิตย์หนึ่งยังเห็นได้เลยนะคะถ้าทำได้แบบนี้แต่ตอนนั้นไม่รู้หลักกันไงคะ ค่ะ